อุ๊ย ร้านนั้นน่ะ ร้านอาหารนั้นอุ๊ยติดป้ายด้วย ไม่อร่อยยินดีคืนเงิน อย่างเงี้ยต้องลองแหละ น้อง สั่งข้าวหน่อยสิ
อ่ะครับ คุณลูกค้าคุณลูกค้าจะสั่งเป็นอะไรดีครับ
เห็นบอกว่าไม่อร่อยยินดีคืนเงินใช่ไหม ไหนขอสั่งหน่อยสิ เอาหมูกระเทียม แต่ว่าไม่ใส่กระเทียมนะ ไม่ชอบมันฉุน
ลูกค้าครับ
แล้วก็เอาผัดกะเพราหมูสับข้าวเยอะๆนะ แต่ไม่ขอไปกะเพราอ่ะ ชอบเหม็นเขียว โอเคนะ
คือไม่โอเคโอเคคุณลูกค้า งั้นเอาเป็นสองอย่างนะครับ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ต้องลองหน่อยสิ ลองสวยๆค่ะ
ได้แล้วครับคุณลูกค้าครับ
นี่ แม่ค้า ฉันใส่อะไรไป ทำไมมันมีแต่ผัก
คุณลูกค้าครับ คือร้านผมเป็นร้านอาหารเจนะครับ คงไม่มีเนื้อขายอย่างที่คุณอยากทานหรอกครับ
ฮะ นี่ร้านอาหารเจเหรอ
<laughs> ผมก็ขอแนะนำถ้าลูกค้าไม่อยากแบบว่าสับสนแบบนี้ลูกค้าก็นั่งอยู่บ้านสั่งผ่านโทรศัพท์ผ่าน LINE MAN ก็ได้นะครับ เฮ้ยผมว่าลูกค้าคุณยังไม่เคยสั่งใช่ไหมสั่งครั้งแรกได้ลด100เลยนะ
กะว่าจะมาลองกินของอร่อยสักหน่อย
ครับ
โอเคเดี๋ยวฉันไปสั่ง LINE MAN ก็ได้
อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับถือว่าค่าปรับไม่คิดแล้วกันนะครับ อะไรของเขา